สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระราชานุสาวรีย์ กับทรงเททองหล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม บรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงศีล เมื่อสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานสงฆ์ถวายศีลจบ เจ้าพนักงานสุภรัตน์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ และทรงจุดเทียนที่ครอบทำน้ำพระพุทธมนต์ และทรงประเคนครอบทำน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้ากราบทูลรายงานการดำเนินโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างขวัญกำลังใจแก่นักศึกษาบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และประชาชนทั่วไป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำริให้จัดสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นอาคารส่วนต่อขยายของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยบูรณาการศูนย์แพทย์เฉพาะทางให้ครอบคลุมการรักษาพยาบาลทุกโรคเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนให้เข้าถึงการแพทย์และสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากลอย่างครบวงจรพร้อมกับพระราชทานนามว่าภัทรมหาราชานุสรณ์มีความหมายว่าที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาสมเด็จพระภัทรมหาราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิ่งเพื่อสืบสานแนวพระราชดำริในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทย สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จัดสร้างครั้งนี้ออกแบบโดยนายปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนายทหารพิเศษกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระหัตถ์ขวาทรงพระคทาจอมทัพภูมิพลพระหัตถ์ซ้ายทรงกระบี่และถุงพระหัตถ์บนโต๊ะเคียงทอดพระมาลาทหารราชวัลลภสีขาวผู้สีดำซึ่งพระบรมรูปประดิษฐานในอาคารแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์จากเอกลักษณ์ของพระมหาพิชัยมงกุฎในพระปรมาภิไธยย่อออกแบบโดยนางสาววนิดาพึ่งสมุทรศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมแบบประเพณีโดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานณทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้านหน้าของศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นอกจากนี้พื้นที่โครงการยังจะได้ประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในพระอิริยาบถยืนฉลองพระองค์แบบตะวันตกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประทับพระเก้าอี้ทางเบื้องขวาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ต่อวงการแพทย์พยาบาลและการสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศในการต่อมา โดยพระรูปประดิษฐานบนแท่นฐานแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ผสมผสานศิลปกรรมตะวันตกจากพระราชสมัญญาพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยและพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบท ด้วยทั้งสองพระองค์ทรงนำความรู้จากต่างประเทศมาปรับใช้ในการพัฒนาการแพทย์และสาธารณสุขของไทยโดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานระหว่างอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์และอาคารหอพักต่อไป ทั้งนี้วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มุ่งผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลนและเป็นที่ต้องการของประเทศมีความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมรวมทั้งมีจิตวิญญาณอุทิศตนเพื่อสังคมโดยมีหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดตั้งขึ้นจากพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ได้เสด็จไปทรงสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นแนวหน้าของโลกซึ่งโครงการกำหนดการแล้วเสร็จและจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้